สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้นะคะ อ้ำก็พามานะคะดูชมนะคะ มื้อนี้ของอ้ำนะคะ ก็มื้อนี้นะคะ อ้ำก็สั่งส้มตำนะคะ สั่งส้มตำนะคะ มาทานกับข้าวนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่อ้ำสั่งนะคะ ก็จะเป็นยำหนังหมูพริกขั่วนะคะ เดี๋ยวก็ตามอ้ำมาดูนะคะ หน้าตานะคะ จะน่าทานแค่ไหนนะคะ แล้วเพื่อนๆนะคะ มื้อนี้นะคะ เพื่อนๆทานอะไรเอ่ยนะคะ ไม่ว่าทานอะไรอยู่ที่ไหนนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ ส่วนมากแล้วอ้ำนะคะ ก็จะทานเพียงคนเดียวนะคะ เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ อ้ำก็จะเลือกดูอาหารที่อ้ำทานง่ายๆนะคะ แล้วก็สะดวกสำหรับอ้ำนะคะ นานๆครั้งนะคะ อ้ำถึงจะทำอาหารเองนะคะ และนี่นะคะ อ้ำก็มีนะคะ ยำหนังหมูพริกขั่วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีผักเครื่องเคียงนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็มีใบสะระแหน่นะคะ โรยข้างหน้านะ อ้ำก็อยากจะทานแบบแซ่บๆขึ้นมานะคะ วันนี้นะคะ ก็ไม่ว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหนนะคะ อ้ำขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะคะ ฝนตกบ่อยๆนะคะ ก็เดินทางก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ด้วยรักแล้วก็ห่วงใยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะคะว่าอ้ำจะพามาดูชมนะคะ คลิปน่ารักน่ารักนะคะ อะไรต่อไปนะคะ ก็ตามอ้ำมาดูนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อ้ำก็อยากจะบอกว่ารักๆทุกท่านนะคะ ค่ะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะว่าเพื่อนๆนะคะ ทานอะไรนะคะ ที่อยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็ทานอะไรนะคะ เราก็มาแลกเปลี่ยนนะคะ เมนูอาหารกันนะคะ แล้วอ้ำนะคะจะผอมไหมคะนี่นะคะ ก็ทานสักขนาดนี้นะคะ <laughs> ก็รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ ถามหน่อยสิพี่ละชอบไหม ชอบไหมนะคะ <laughs> อ้ำก็จะออกแบบอวบๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่ดูแลอ้ำเสมอมานะคะ รักๆทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ